สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน สถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชายังคงร้อนระอุ หลังจากที่กัมพูชาถูกกล่าวหาว่าละเมิดอนุสัญญาออตตาวาด้วยการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล และโจมตีพื้นที่พลเรือนของไทย ล่าสุด ประชาคมนานาชาติเริ่มแสดงท่าทีสนับสนุนประเทศไทย ในการเรียกร้องความยุติธรรมและความโปร่งใส ขณะที่กระแสคว่ำบาตรกัมพูชากำลังได้รับความสนใจจากหลายประเทศ ความขัดแย้งชายแดนทวีความรุนแรง จากรายงานของกระทรวงการต่างประเทศไทยและกองทัพไทยระบุว่า กัมพูชาได้ใช้ทุ่นระเบิดและอาวุธหนัก รวมถึงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด โจมตีพื้นที่ชายแดนไทย โดยเฉพาะบริเวณปราสาทตะเมินทม และปราสาทตาควาย ส่งผลให้พลเรือนไทยเสียชีวิตอย่างน้อย สิบห้า ราย และบาดเจ็บกว่า ห้าสิบสาม ราย รวมถึงทหารไทยที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการปะทะและกับระเบิด กองทัพไทยยืนยันว่าการโจมตีของกัมพูชาเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่ตกลงกันเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งได้รับการไกล่เกลี่ยโดยนายอันวาอิบราฮิมจากมาเลเซีย กระทรวงการต่างประเทศไทยได้ออกแถลงการประณามการกระทำของกัมพูชา พร้อมเรียกร้องให้ยุติการใช้ความรุนแรงต่อพลเรือน และเคารพหลักมนุษยธรรมสากล ประชาคมนานาชาติเคลื่อนไหว หลายประเทศและองค์กรระหว่างประเทศ เริ่มแสดงความกังวลต่อพฤติกรรมของกัมพูชา โดยสหรัฐอเมริกาได้ออกแถลงการผ่านสถานทูตในกรุงเทพ เรียกร้องให้ยุติการโจมตีทันที และปกป้องพลเรือน ด้านจีนซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญของกัมพูชา ระบุว่าสนับสนุนการเจรจาเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างสันติ นายมาริศ เสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ พร้อมด้วยนายรัฐชาลีจันทร์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีนี้ ได้นำคณะทูตานุทูตจาก สามสิบสาม ประเทศ ผู้แทนหนึ่งองค์กร และสององค์กรระหว่างประเทศ รวมทั้งสื่อมวลชนไทยและต่างชาติ ลงพื้นที่ภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษเพื่อสังเกตการสถานการณ์ทุ่นระเบิด บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา หลังพบว่ามีการฝังทุ่นระเบิดสังหารบุคคลใหม่ จากฝั่งกัมพูชาในเขตแดนไทย ภายในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา เกิดเหตุทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดแล้ว ห้า ครั้ง ส่งผลให้มีผู้สูญเสียอวัยวะ ถือเป็นการละเมิดทั้งกฎหมายมนุษยธรรมสากล กฎบัตรสหประชาชาติ และอนุสัญญาออตตาวา ซึ่งทั้งไทยและกัมพูชาเป็นภาคีร่วมลงนาม นายมาริศระบุว่าการฝังทุ่นระเบิดใหม่ไม่เพียงแต่ละเมิดพื้นที่อธิปไตยของไทยแต่ยังเป็นการไม่แสดงความจริงใจต่อเจตนารมณ์ของผู้บริจาคนานาชาติที่สนับสนุนเงินช่วยเหลือด้านการกู้ทุ่นระเบิดให้กัมพูชา พร้อมเสนอให้มีการทบทวนโครงการช่วยเหลือดังกล่าวอีกครั้งเพื่อให้เกิดความร่วมมือที่แท้จริงและโปร่งใส เขาย้ำว่ารัฐบาลไทยยังคงยึดมั่นในกฎหมายสากลและหลักการตามอนุสัญญาออตตาวาพร้อมทำงานร่วมกับพันธมิตรทุกประเทศในภารกิจเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมแม้กัมพูชาจะยังไม่แสดงท่าทีร่วมมือก็ตาม ทั้งนี้ไทยเชื่อว่าปัญหานี้ควรแก้ไขผ่านการเจรจาโดยตรงระหว่างสองประเทศมากกว่าการนำคดีขึ้นศาลโลกซึ่งไม่ช่วยลดความขัดแย้งได้อย่างแท้จริง สำหรับประเด็นการสื่อสารนายมาริศยืนยันว่ารัฐบาลไทยเลือกใช้เฉพาะช่องทางทางการในการชี้แจงต่อสาธารณะเพื่อหลีกเลี่ยงการบิดเบือนหรือข่าวปลอมที่อาจสร้างความเข้าใจผิดและเพิ่มความตึงเครียดระหว่างสองประเทศ ด้านพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเปิดเผยเพิ่มเติมว่าทุ่นระเบิดที่ตรวจพบเป็นสต็อกใหม่ของกัมพูชาถูกฝังทั้งในพื้นที่ที่เคยเคลียร์ไปแล้วและบางส่วนในเขตแดนไทย ขณะที่ประเทศไทยได้ดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลในฝั่งไทยจนหมดสิ้นแล้ว นอกจากนี้ยังมีการเสนอให้ทบทวนความช่วยเหลือระหว่างประเทศต่อกัมพูชาเพื่อกดดันให้ยุติการกระทำที่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ
กระแสคว่ำบาตรกัมพูชา มีการพูดถึงการคว่ำบาตรกัมพูชาในวงกว้าง โดยเฉพาะหลังจากที่กัมพูชาถูกกล่าวหาว่าปล่อยข่าวเท็จและบิดเบือนข้อมูล เช่นการกล่าวหาว่าไทยใช้อาวุธเคมี ซึ่งถูกพิสูจน์ว่าไม่เป็นความจริง นักวิชาการและผู้แทนจากหลายประเทศแนะนำให้ใช้กลไกอนุสัญญาออตตาวาเพื่อไต่สวนและกดดันกัมพูชาให้รับผิดชอบต่อการกระทำของตน การสนับสนุนประเทศไทย ประชาคมนานาชาติโดยเฉพาะสมาชิกอาเซียน เช่นมาเลเซีย และสิงคโปร์ ได้แสดงความสนับสนุนประเทศไทยในการเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับความขัดแย้งครั้งนี้ มาเลเซียเสนอตัวเป็นสถานที่เจรจาเพื่อลดความตึงเครียด ขณะที่สหรัฐและจีนยืนยันจะมีบทบาทในการสังเกตการณ์และสนับสนุนข้อตกลงหยุดยิง นายจักรภพเพ็ญแข อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีของไทย ระบุว่าไทยมีหลักฐานชัดเจนเกี่ยวกับการกระทำของกัมพูชา และมั่นใจว่าประชาคมโลกจะไม่ถูกบิดเบือนโดยข้อมูลเท็จจากฝ่ายกัมพูชา ข้อเรียกร้องของไทย รัฐบาลไทยยืนยันว่าจะดำเนินการตามกฎหมายระหว่างประเทศ และเรียกร้องให้กัมพูชายุติการโจมตีพลเรือน รวมถึงชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้น นอกจากนี้ยังมีการผลักดันให้มีการประชุมคณะกรรมการเขตแดนร่วม เจ บี ซี ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เพื่อหาทางออกอย่างสันติ สถานการณ์ล่าสุด แม้ว่าจะมีการตกลงหยุดยิงแต่รายงานจากกองทัพไทยระบุว่ายังคงมีการก่อกวนจากฝ่ายกัมพูชาในบางพื้นที่ เช่นภูมะเขือ และช่องอานดม้า สถานการณ์นี้ยังคงเป็นที่จับตาของประชาคมนานาชาติ โดยไทยยืนยันจะปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติอย่างเด็ดขาด ขณะที่โลกกำลังรอการตอบสนองจากกัมพูชา และการดำเนินการขององค์กรระหว่างประเทศต่อไปครับ และมีรายงานว่าแรงงานกัมพูชาที่กลับบ้านแต่ไม่มีงานทำ ไม่มีรายได้ โดนหลอกให้กลับบ้าน ตอนนี้จะอดตายเพราะไม่มีงาน ไม่มีเงิน อยากกลับมาทำงานที่ไทย คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ
หากสมมุติว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายผิดจริงในการประทะชายแดนกับไทย เช่น เป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อน ละเมิดข้อตกลงหยุดยิง หรือกระทำการรุกล้ำที่พิสูจน์ได้ตามกฎหมายระหว่างประเทศ ซึ่งจากข้อมูลล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า ความขัดแย้งนี้เริ่มประทะเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า และหยุดยิงมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า แต่ทั้งสองฝ่ายต่างกล่าวหาว่าอีกฝ่ายละเมิด กัมพูชาอาจต้องเผชิญผลที่ตามมาและดำเนินการดังนี้ เพื่อแก้ไขสถานการณ์และฟื้นฟูความสัมพันธ์ โดยอ้างอิงจากกฎหมายระหว่างประเทศ เช่น อนุสัญญาเจนีวา กฎบัตรสหประชาชาติ และข้อตกลงทวิภาคีอย่าง เอ็ม โอ ยู สองพัน ระหว่างไทยกัมพูชา หนึ่ง ยอมรับความผิดและขอโทษอย่างเป็นทางการ รัฐบาลกัมพูชาต้องออกแถลงการณ์ยอมรับการกระทำที่ผิดพลาด เช่น การเริ่มประทะหรือละเมิดหยุดยิง และขอโทษต่อรัฐบาลไทย พลเมืองที่ได้รับผลกระทบ และประชาคมระหว่างประเทศ เพื่อลดความตึงเครียดและเปิดทางสู่การเจรจา ตัวอย่างเช่น ในอดีตข้อพิพาทชายแดนปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบเอ็ด ทั้งสองฝ่ายเคยขอโทษผ่านช่องทางการทูต สอง ถอนกำลังทหารและยุทโธปกรณ์ออกจากพื้นที่พิพาท ต้องถอนทหารและอาวุธออกจากบริเวณชายแดนที่ขัดแย้ง เช่น ใกล้ปราสาทตาเมือนธม ช่องอานม้า หรือพื้นที่ใกล้ปราสาทพระวิหาร โดยปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงที่ลงนามเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ซึ่งกำหนดให้ทั้งสองฝ่ายถอนกำลังเพื่อสร้างเขตปลอดทหาร หรือ ดี เอ็ม แซด ชั่วคราว หากพิสูจน์ได้ว่ากัมพูชาวางทุ่นระเบิดใหม่ ซึ่งไทยกล่าวหา ต้องรื้อถอนและทำลายตามอนุสัญญาออตตาวาที่กัมพูชาเป็นภาคี
สาม ชดเชยความเสียหายและให้ความช่วยเหลือมนุษยธรรม ชดเชยให้กับเหยื่อฝั่งไทย ทั้งทหารและพลเรือนที่เสียชีวิต นอกจากนี้หากพิสูจน์ว่ากัมพูชาใช้ยุทธวิธีที่ผิดกฎหมาย เช่น วางทุ่นระเบิดในพื้นที่ไทย อาจต้องชดเชยเพิ่มเติมตามกฎหมายสงคราม สี่ ร่วมเจรจาและปฏิบัติตามกลไกแก้ไขข้อพิพาท เข้าร่วมกันเจรจาผ่านคณะกรรมการชายแดนร่วมไทยกัมพูชา หรือภายใต้การไกล่เกลี่ยของอาเซียน หรือ ยู เอ็น โดยยอมรับคำตัดสินของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ไอ ซี เจ หากคดีถูกนำขึ้น เช่น ในปี หนึ่งเก้าหกสอง ไอ ซี เจ ตัดสินให้ปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา แต่พื้นที่รอบข้างยังพิพาท หากกัมพูชาผิดจริง อาจต้องยอมรับแผนที่หรือข้อตกลงใหม่เพื่อกำหนดเขตแดนชัดเจน ห้า หยุดการโฆษณาชวนเชื่อและลดการยั่วยุ หยุดแคมเปญสื่อที่กล่าวหาอีกฝ่าย เช่น การกล่าวหาไทย หก ยอมรับการตรวจสอบจากนานาชาติ และอาจเผชิญมาตรการลงโทษ อนุญาตให้องค์กรอย่าง ยู เอ็น หรือ Amnesty International เข้าตรวจสอบพื้นที่เพื่อยืนยันข้อเท็จจริง หากพิสูจน์ว่ากัมพูชาละเมิดกฎหมายมนุษยธรรม เช่น การยิงพลเรือน อาจถูก ยู เอ็น เอส ซี คว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ ทหาร หรือถูกฟ้องต่อศาลอาญาระหว่างประเทศ ไอ ซี ซี นอกจากนี้ สหรัฐ และพันธมิตรอาจลดความช่วยเหลือ หากเห็นว่ากัมพูชาเป็นผู้ก่อความขัดแย้งจริง
มาดู Comment of the Day กันครับ
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องขายไอเดีย และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ